อันนี้เราเริ่มกรีดหนังศีรษะนะครับ เพื่อจะเปิดหนังศีรษะออกมา และผู้ป่วยรายนี้ก็คือ เป็นรถชนนะฮะแล้วก็มีการกระแทกกระทบกระแทกของศีรษะด้วยนะครับ แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลมาแต่ว่าผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับเราก็จะมาดูกันว่าในกระโหลกศีรษะของผู้ป่วยเนี่ยมีเลือดคั่งหรือว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง คือสาเหตุอยู่ที่ชั้นไหนหรืออะไรยังไงนะครับ ครับอาจารย์ครับแล้วพอผ่าตัดเปิดหนังศีรษะเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ก็ก็จะเปิดตัวแต่นี้เราก็ต้องอ่า
เปิดกะโหลกใช่ไหมฮะ
แต่ทุกขั้นตอนเราก็จะมีการบันทึกตลอด
ครับผม
มีการบันทึกด้วยการวัดและการถ่ายภาพ
ครับผม
เป็นหลักฐานทางราชการทั้งหมด
ครับ
ครับทำทุกขั้นตอนโดยที่มี ทางแพทย์ดูแลและควบคุมตลอดทุกขั้นตอน
ครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนของการเปิดกะโหลกศีรษะแล้วนะครับ นี่ก็ใช้ใบเลื่อยนะฮะ เลื่อยกะโหลกศีรษะกะโหลกศีรษะเปิดออกมานะครับ ผู้ป่วยทุกเคสนะฮะก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของนักศึกษาแพทย์เอง แล้วก็อาจจะเป็นอาจารย์ของนักศึกษาหลายๆคณะอื่นอย่างพยาบาลหรือว่าคณะอื่นวิทยาศาสตร์หรือพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่
เป็นอาจารย์ใหญ่คนหนึ่ง
นะครับให้ความรู้เรานะครับเราต้องมีการเคารพส่วนมากก่อนจะตรวจศพทุกราย
ครับ ครับ
ต้องมีการ ทำความเคารพอาจารย์ทุกรายนะครับ
อืมครับ เมื่อกี้พวกเราก็ได้ทำกันไปแล้วนะฮะก็คือการไหว้อาจารย์ก่อนนะครับที่จะ ทำการหัตถการใดๆกับผู้ป่วยหรือว่าอาจารย์นะครับ
เก่งจะลองได้กระโหลกดูบ้างไหม
เอ่อ ก็ได้ครับ
ก็ คือต้องด้านที่ถนัดต้อง จับหนังศีรษะให้กระชับ
ครับแล้วผมทำด้านนี้ได้ไหมฮะเนี่ย
ได้ได้
ตอนนี้เราก็ผ่านขั้นตอนในการเปิด
ศีรษะ
ศีรษะออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับดูสมองครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ ก็ต้องเปิดตัว ก็ดูว่าภายในช่องอกช่องท้องเป็นอย่างไรมีบาดแผลอะไรกระถูกกระทบไหมเสียเลือดในช่องท้องช่องอกหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับ
ครับ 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 ถึงแม้ว่าเราจะทราบนะฮะว่าผู้ป่วยรายนี้มีการกระทบกระเทือนที่ศีรษะมาครับแต่ว่ายังไงก็ตามในการผ่าชันสูตรพลิกศพก็ต้องเปิดดูทั้งระบบนะฮะทั้งอวัยวะทั้งร่างกายเลยนะครับว่ามี ที่ผิดปกติที่อื่นอีกหรือเปล่าครับ อาจารย์ครับในการผ่าแต่ละเอ่อแต่ละส่วนเนี่ยครับของร่างกายเนี่ยมีจุดประสงค์แล้วก็ความมุ่งหมายยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็จุดมุ่งหมายใหญ่ๆเลยก็คือหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
ครับ
ของตัว ผู้ป่วยหรือตัวศพ
ครับ แล้วอย่างเอ่อการเปิดกะโหลกดูตรงศีรษะเนี่ย
ครับ
เราดูอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ก็จะดูกระโหลกศีรษะว่ามีการแตกไหม
ครับ
นะครับสมองมีกระทบกระเทือนอะไรบ้างหรือเปล่าหรือมีความผิดปกติจากธรรมชาติหรืออะไรจากการป่วยต่างๆ
อืม ครับ
ก็เพื่อมีการบันทึกเอาไว้
ครับผม
นะครับ แต่ช่องอกช่องท้องก็จะมีการดูว่ามี รอยช้ำตรงไหนบ้างหรือไม่
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเก็บอวัยวะบางส่วนที่ไปตรวจ
อืมครับ
นะครับทางด้านคดีต่างๆนะครับส่วนสำคัญที่สุดให้เราทำครบระบบทั้งหมดเลย
ครับ ครับนอกจากการที่เราตรวจโดยดูด้วยตาตรงนี้แล้วเราก็ยังมีการเก็บเป็น section ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจทาง
ตรวจทางห้องแลบ ครับ ทุกอย่างครับ
ห้องแลบด้วยของพยาธิวิทยาหรือว่านิติเวชคลินิก
ครับ ครับหาสารเสพติดหายาไอ้พวกแอลกอฮอล์อะไรต่างๆทั้งระบบเลย
ครับอ๋อเอาสารน้ำเอาเลือดอะไรพวกนี้ไปตรวจหาสารเคมีหรือพิษหรืออะไรต่างๆด้วยนะ
ครับผม ทุกอย่างครับทำเข้าระบบทั้งหมด
ครับ ขั้นตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงการเปิดช่องอกนะครับโดยการตัดตรงกระดูกอ่อนของซี่โครงนะครับเพื่อเปิดกระดูกซี่โครงออกไปนะครับเพื่อดูว่าภายในช่องอกนะครับก็มีปอดมีหัวใจอะไรพวกนี้ฮะ ในช่องอกนี่เราก็ต้องดูหลอดลมด้วยนะครับก็ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับ
ฮะหลอดลมหลอดอาหาร นะครับ
รวมรวมไปถึงหลอดอาหารด้วยนะฮะดูทุกระบบครับกระเพาะอะไรทุกอย่างที่อยู่ในช่องอกทั้งหมด นานไปอ่ะ นานไป
ขั้นตอนต่อมาก็ช่องท้อง ช่องท้องก็จะมี เนื้อเยื่อกั้นระหว่างช่องอกกับช่องท้อง
ครับ ช่องอกช่องท้องก็จะแยกกันง่ายๆนะฮะก็จะมีกระบังลมกั้นอยู่นั่นเอง
กระบังลม
การผ่าไปแต่ละส่วนนะฮะเราก็ดูไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็พบความผิดปกติอะไรก็ อาจารย์ก็จะจดบันทึกเอาไว้นะครับ
บันทึกไว้ถ่ายภาพไว้นะครับ
มีทั้งจดบันทึกแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
ถ่ายภาพไว้หลักฐานทั้งหมดครับ
ในส่วนที่สำคัญนะฮะ
แล้วก็
จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหจริงต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะครับว่า
ครับ
ครับ
ถ้าขณะนี้กำลังรับประทานอาหารอยู่เนี่ยขอโทษด้วยนะครับอาหารอาจจะไม่อร่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับ
ครับ ผมสงสัยนิดนึงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ
ครับ
สงสัยว่าทำไมเวลาที่เราผ่าอ่าชันสูตรศพเนี่ยครับ
ฮะ
ทำไมเราต้องผ่าที่ศีรษะก่อน ทำไมเราไม่เริ่มผ่าลำตัวผ่าอะไรอย่างนี้ก่อน
อืมคือเราอยากการแพทย์เราอยากทำให้เป็นระบบไงฮะ
ครับ
ผ่าตั้งแต่หัวลงมาไล่จนถึงเท้าจะได้เก็บได้ทุกได้ทุกส่วนครบถ้วน
ฮะ
อ๋อ ครับ
บางคนอาจจะถ้าสมมติว่าไปผ่าท้องก่อน
อืม
แล้วมาผ่าหัวไปผ่าขาเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมตรงอกอะไรเงี้ยครับเหมือนนับเลขครับพี่เต๋อจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือพี่เต๋อจะนับสี่หนึ่งห้าหกสองอะไรก็แล้วแต่พี่เต๋ออย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ คงไม่มีใครนับอย่างนั้นนะครับครับสี่หนึ่งห้าสองไม่ไม่น่าจะมีใครนับครับ
ครับ ฮะ
อย่างศพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นศพที่เอ่อส่วนใหญ่จะเป็น
อุบัติเหตุเมื่อกี้อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุใช่ไหมฮะ ทีนี้เราจะทราบได้ไงว่านี่คืออุบัติเหตุจริงๆแหละ
ครับ
เรามีวิธีพิสูจน์ยังไงไหมฮะ
ขั้นต้นเลยก็ดูจากภายนอกเลยก็ได้ฮะ
ฮะ
อืม
ศพที่โดนรถชนเนี่ยอาจจะเป็นเดินสมมุติว่าเดินข้ามถนนโดนรถชนเงี้ยฮะอาจจะมีรอยกระดูกแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะได้
ฮะ อืม
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องผ่าเปิดดูทั้งหมดนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นแบบฆาตกรรมอำพรางให้ยานอนหลับไป
อืม
อ๋อ
แล้วแบบเดินมึนๆไงมอมยา
อ๋อ
ครับ
มอมยาตอนกลางคืนปุ๊บแล้วแบบออกไปโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันดูพวกนี้ได้ด้วยเหรอครับว่ามียาอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอาสารน้ำเอาเลือดต่างๆไปตรวจหาสารเสพติดหรือว่ายาอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ อืมครับ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอ่าอย่างอ่าอย่างเช่นการผ่าช่องท้องอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
มันจะมีวิธีการผ่าอย่างไร แล้วมันจะดูอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าผ่าผ่าลงไปแล้วก็จะดูแยกก่อนแยกเป็นช่วงช่วงอกกับช่วงท้องไงฮะ
อ๋อครับ
ฮะ
ช่วงอกแล้วก็ตัดกระดูกซี่โครงออกมาแล้วก็ดูอวัยวะภายในทั้งหมดแล้วก็มาตรงช่วงท้องแล้วก็ดูทั้งหมดเก็บสารน้ำเก็บทุกอย่างไป
อืม โอ
อืมฮึ
้
ครับ
ครับ
ความจริงภารกิจวันนี้เราโชคดีมากนะครับที่ได้คุณหมอเก่งนะครับมาปฏิบัติภารกิจนี้เพราะว่าอธิบายทุกอย่างได้อย่างชัดเจนแจ่มใสแม้
ครับ
โอ้
บางครั้งจะหลุดบ้างก็ตามเถอะ
<laughs> ครับ
แต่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 พอกลับมาแล้วก็เออใช่เราเราเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
ครับ
วันพรุ่งนี้
อืมความจริงแล้วยังเหลือขั้นตอนอีกเยอะแยะมากมายครับ
คุณเก่ง ฮะ
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องให้ติดตามกันพรุ่งนี้นะฮะอ่า
อ่า
อ่าวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วแต่พรุ่งนี้นะครับภารกิจสุดหินสุดโหดของเรายังมีต่อแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับขอกระซิบก่อนเลยว่าสำหรับคนที่ชอบเรื่องลึกลับ
อย่างพี่เต๋อ
เออพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชอบเรื่องลึกลับเรื่องน่ากลัวเนี่ยมีมาให้ติดตามชมแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับเวลาเดิมครับกับรายการสี่แยกแปลกดีวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะครับ
ฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการที่เราแบบมีสัมผัสพิเศษอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะคือเด็กๆหนำเตยเคยแบบเคยจมน้ำอะค่ะแล้วก็เหมือนกับมันวิญญาณหลุดออกจากร่างเหมือนเราเคยตายไปแล้วแล้วฟื้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าในห้องส่งสตูดิโอของเราตอนนี้เนี่ยครับคุณหนำเตยพอจะเห็นอ่าอะไรที่เป็นเหมือนวิญญาณที่ล่องลอยอะไรอย่างเงี้ยไหมครับลองมองไปรอบๆดูว่า
แยกแปลกดี